โอ้ยถ้างั้นนะเมืองนี้เขาไม่ทำงานเขาเที่ยวเที่ยวอย่างเดียว พักร้อนอย่างเดียววะ นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่ไง โอ้สวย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 เอาแค่นี้ก่อนก็ได้เด้อ เอฟ ซี นี่นะคะ มาแล้วเสือพาไป มาแล้วเด้อเสือพาไป เออสวย เออมืดนิดนึงว่ะ สว่างแล้วสว่างแล้วไปไป ดูคนเด้อ เอฟ ซี จ๋า รู้แล้วนี่ไง นี่ไงตรงนี้ก็ได้หลายชั้นอยู่
หนูปวดหัวหนูต้องกินอะไรเผ็ดๆอ่ะ
กินมาล่าไงลูก
ก็ใช่ไงหนูมึนหัวตอนเนี้ย หน้ามืดอะ
มาแล้ว เดี๋ยวก็จะปิดไฟแล้วจะไม่เห็นแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ
จากตรงนี้ก็ได้ไหม
เดินแค่นี้ก็โอเคแล้วลูกนี่อันนี้ก็สวยนี่หนูมาดูในกล้องแม่สิ ลาเดียว เสือพาไปยายมาแล้ว ยายมามาถึงแล้วจ้า
他们怎么看？
ข้ามไหมเนี่ย
มาไม่ข้ามก็ได้ลูก แค่นี้มันก็เหมือนแล้วมันเหมือนในรูปที่พี่เสือส่งให้แล้วนี่ เหมือนแล้วลูกนี่เหมือนแล้วไม่ต้องข้าม
ไม่ต้องนั้นน้อง
แต่ว่าถ่ายให้แม่หน่อยทำไงจะได้อะ
他们动了来。
คนเยอะมากนะคะให้ดูคนนะ เอฟ ซี นะคะ มืดฟ้ามัวดินเลยนะคนนะคะไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ โอ้ยคนเยอะมากนะคะ ลูกสาวยายจะเป็นลมแล้วเสือเอ้ยสุดนู้นเลยนะ โอ้ยเรามาถึงเรามาถูกจุดมุมมาเลย มาถึงแล้วเสือเอ้ย คนหลายคักเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกสาวยายก็อยู่นี่แหละ เมื่อยเพิ่นว่า ลูกสาวยายก็เหนื่อยนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ถึงลงมาถูก ถ้างั้นเราลงมาไม่ถูกนะคะ เอฟ ซี เสียเงินหนึ่งร้อยบาทถึงจะลงมาถูก